ดีค่ะแอดมินสวัสดี พ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านนะคะขอบคุณทุกการติดตามนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะที่มอบให้กับ น้องสาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะขอบคุณทาง FC ใหม่นะคะและ FC เก่านะคะ ที่น่ารักทุกท่านนะคะขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมแนวทางนะคะเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค แนวทางเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะ สามารถมีเข้ามีหลุดได้ทุกเมื่อนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีนะคะควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ ใครอยากเข้าบ้านนะคะ แล้วก็บอกนะคะว่า ติดตามมาจาก พี่ยูนะคะ ติดตามมาจากพี่ยูนะ ต้องบอกนิดนึงนะทุกคนไม่งั้นให้เข้าบ้านไม่ถูกนะคะจะได้ดึงเข้าบ้านเนาะทุกคน นะคะน้องสาวโซ่จะได้ดึงเข้าบ้านเนาะนี่นะคะ บ้านฟรีนะคะเป็นตัวพิมพ์เล็กหมดเลยนะทุกคนนะ คะเป็นตัวพิมพ์เล็กหมดเมื่อวานนะคะน้องสาวโซ่ก็ให้เข้าเนาะรูดเด่น5 38นะคะหลุดนะคะ75มานะคะตัวเน้นตัวชอบนะคะ37นะคะหลุดนะคะ10จับชุดวินเข้านะคะ10 65มานะคะ65 40นะคะจับชุดวินเข้านะ40 52นะคะมานะคะ52ตัวเน้นตัวชอบนะคะ24นะคะหลุดจับชุดวินเข้านะคะ24สรุปแล้วเม็ดเดียวเรามาเฉพาะกิจพิเศษปกติ ปกติพี่วีนะคะพิเศษหลุดนะคะเดี๋ยวเรามารับฟังรับชมของวันนี้กันนะคะสำหรับใบน้อยนะคะใบน้อยวันนี้นะคะก็จะเป็น52นะคะ บวกลบคูณหารได้14นะคะ4 6นะคะบวกลบคูณหารได้27นะคะ10นะคะบวกลบคูณหาร ได้24ตัวสุดท้ายนะคะก็จะเป็น85นะคะบวกลบคูณหารนะคะ ได้17นะคะสำหรับเม็ดเดียวนะคะ4 6นะคะขอรูดไปที่4นะคะก็จะมี4004 4114 4224 43 34 45 54 47 74 46 64แล้วก็ตี994นะคะสำหรับแนวทางตัวเลขนะคะที่น้องสาวโซ่ชอบก็จะเป็น 40 42 47 43 41นะคะจดไว้แคปไว้นะคะก่อนออกไปนะคะก็อย่าลืมกด love กดไลค์กดติดตามสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดแนวทางใหม่ๆของน้องสาวโซ่นะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะรวยๆเฮงปังๆกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้น้องสาวโซ่ขอตัวลาไปก่อนนะคะกราบสวัสดีจ้า